ทีนี้เราเข้าใจตัวนี้ละ เราจำตัวนี้ได้ละกัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห อวิชานีวละนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง โยมจำตรงนี้ดีๆว่าปณีตายะธาตุยาวิญญาณังปฏิทิตัง จำตรงนี้ดีๆนะ จากนั้นโยมไปดูอีกพระสูตรหนึ่งที่ต่อเนื่องกัน โชคดีว่าเขาหยิบพระสูตรนี้มาต่อเนื่องกัน พอพระสูตรนี้ต่อเนื่องกันปุ๊บ นะ เราก็เลยได้เห็นความเชื่อมโยงกัน พระองค์ตรัสเหมือนเดิมทุกอย่างเลย พระอานนท์ก็ถามเหมือนเดิมว่า ภพคืออะไรพระองค์ก็ตรัสเนี่ย กัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโหอวิชานิวรนานังสัตตานัง ตัณหาสัญโยชนานังนะ ธาตุอันซาม วิญญาณไม่ได้ไปตั้งละเปลี่ยนใหม่หีนายะธาตุยาเจตนาปฏิทิตาปัฏฐนาปฏิทิตาเห็นนะ เดิมพูดว่าวิญญาณังปฏิทิตัง ดึงคำว่าวิญญาณังปฏิทิตังออก ใส่คำว่าเจตนาปฏิทิตา คือเจตนาไปตั้งอยู่ปัฏฐนาแปลว่าปรารถนาปรารถนาปฏิทิตาปรารถนาไปตั้งอยู่ ก็แสดงว่าคำอันเนี้ยเจตนาไปตั้งอยู่กับปรารถนาไปตั้งอยู่ เอามาใส่แทนคำว่าวิญญาณังปฏิทิตังนะ ใช่ไหม วิญญาณเนี่ยมันจะไปแสงสีเขียวเนี่ยไปปรากฏบนมือได้เพราะลำแสงตรงนี้ที่มันพุ่งไปใช่ไหม ลำแสงตรงนี้เป็นอะไรภวะตัณหาใช่ไหมนี่ไง นะ ภวะตัณหาก็คือ ตัวที่กำลังสร้างความปรารถนา นะ ปรารถนาไปตั้งอยู่เจตนาไปตั้งอยู่ นะ เจตนา เรามีเจตนา นะ ไปตั้งอยู่ตรงนั้นละ แทนวิญญาณังปฏิทิตัง ดึงวิญญาณออกมา ใส่สองตัวนี้เข้าไป นะ เจตนาจะมีปรารถนาจะมีก็เพราะอาศัยความอยากจริงไหม อยากโน้มไป พระสูตรนี้ก็ตรัสเหมือนกันในธาตุปานกลางและธาตุปราณีต กัมมังเขตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโหอวิชานิวระนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง มัชฌิมายะธาตุยา ธาตุปานกลางนะ ไม่ใช่วิญญาณังปฏิทิตังแล้วแต่เป็นเจตนาปฏิทิตาปัฏฐนาปฏิทิตาที่เหลือเหมือนเดิมคือเอวังอายติงปุณพวาพินิพติ ภพใหม่ เกิดขึ้นสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว การที่เรามีเจตนามีความปรารถนา ในอารมณ์ใดอารมณ์นั้นคือภพใหม่ พอเราเจตนาปรารถนาในอารมณ์ใดปุ๊บเนี่ย วิญญาณไปตั้งในตรงนั้นใช่ไหม กายเรามีวิญญาณไหม ไม่มีณขณะนั้น เมื่อกายสเพทาขณะนั้นกายนี้ไม่มีวิญญาณปุ๊บกายแตกทำลายพอดี ความเป็นเราอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เพราะความเป็นเราอยู่ที่วิญญาณเป็นหลักใช่ไหมว่ามันจะไปตั้งตรงไหนถูกต้องไหม วิญญาณไปตั้งตรงไหนพระผู้มีพระภาคตรัสว่าสัตว์ ยึดวิญญาณตัวเดียวก็เป็นสัตว์แล้วใช่ไหม สัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี ดังนั้นถ้าวิญญาณโยมไปตกในธาตุอันซามแล้วธาตุอันซามไปอยู่ในอกุศลกรรมบท10สามคติก็เกิดขึ้นคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ถามว่าใครช่วยได้ไม่มีใครนอกจากตัวโยมเองที่ เมื่อวิญญาณไปตั้งที่อารมณ์ใดแล้วรีบทิ้งมันออกปัดมันออกนะให้เร็วที่สุด ดังนั้นเวลาจิตไปเกาะอกุศล พระองค์จึงบอกเปรียบเหมือน บุคคลมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้า ต้องรีบดับใช่ไหม อกุศลเกิดขึ้นเธอต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะความเพียร อุตสาหะความพยายามอุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะ เพื่อจะละอกุศลนั้นเสียโดยด่วน ตรงนี้โยมจึงจะเข้าใจว่า ทำไมเวลาเราโกรธแล้วพระเจ้าจึงไม่ให้โกรธ เพราะว่าคนโกรธคือคนได้นรก นะเขาทำไม่ดี แต่เราโกรธเราได้นรก อ้าวเราซวยเพราะคนอื่น แล้วเราจะซวยเพราะคนอื่นทำไมอ่ะใช่ไหม เห็นใครทำไม่ดีก็ยิ้มสันเลขธรรมไปยิ้มนะ ชื่นใจสบายใจไป ไม่ต้องไปสนใจใช่ป่ะ ใช่ไหม อ้าวเพราะคนเลื่อยอวัยวะเนี่ย นะเราเป็นสองท่อนเนี่ยแล้วเราก็เมตตายิ้มสบายใจแต่คนเลื่อยมันแค้นนะ มันแค้นมันนรกใช่ไหม แต่เราพรหมกายิกานะ <laughs> ใช่ไหม เอ้าคนเราพบกันเลยทุกคนต้องรักษาใจตัวเองมีใครอาจจะเลื่อยอวัยวะด้วยความยิ้มแย้ม <laughs> มันต้องโกรธมันต้องเครียดนะใช่ไหม เนี่ย วางอารมณ์ตัวเองให้เป็น นะ นี่แหละคือการดูจิตรักษาจิต ฝึกจิต นะเพราะเรายังหลงว่าจิตเป็นเราไง ก็เลยอย่าเอาจิตไปตั้งในอารมณ์ที่ไม่ดี นะแต่สุดท้ายต้องเข้าใจว่าจิตก็ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ว่าได้จิตที่ขัดฟอกแล้วขาวใสมานะผิดอีกนะเนี่ยเข้าใจดีๆนะเนี่ยนี่เข้าใจผิดกันเยอะนะใช่ไหม เนี่ยสองพระสูตรนี้ที่อยากให้เห็นก็คือพระเจ้าดึง คำอะไรออกแล้วใส่คำอะไรไปทุกอย่างมีความหมาย ซึ่งจะโยงมาถึงเช่นว่า โสดาบัน โสดาบัน50กว่านัยยะเนี่ย มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวล็อกคงที่ไว้ละ3ข้อ อีกข้อหนึ่ง มีศีล อันเป็นที่รักของอริยะ คือศีลที่ไม่ขาดทะลุไม่ด่างไม่พร้อยหรือนัยยะก็ศีลห้า นะนั้นมีศีลห้า บวกกับมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โสดาบันใช่ไหม อีกพระสูตรหนึ่ง ก็ล็อก มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และต้องไม่หวั่นไหวด้วยนะไม่หวั่นไหว ดึงเรื่องศีลออกใส่เห็นอริยสัจสี่ เห็นนะเป็นโสดาบัน อีกพระสูตรหนึ่งมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว ดึงอริยสัจสี่ออกใส่อะไร จาคะ มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน นะ การดึงอะไรออกหยิบอะไรใส่มีความหมายหมดใช่ไหม <coughs> มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และใส่ศีลห้าโสดาบันใช่ไหม มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยุบศีลห้าออกใส่ ไม่ใช่ ใส่ศีลห้าสามข้อแรกเข้าไป ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามใส่สัมมาวาจาสี่ข้อเข้าไป แทนศีลห้า อะไรหายไปในศีลห้า สุราหายไปในศีลห้าอะไรเพิ่มขึ้นมา วาจาเพิ่มขึ้นมาสาม วาจาเพิ่มมาสาม วาจาสามที่เพิ่มขึ้นมาคืออะไร พูดยุยงให้เขาแตกกัน พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อนะ เพราะพูดโกหกอยู่ในศีลห้าอยู่แล้ว ศีลห้าสามข้อแรก บวกสัมมาวาจาสี่ข้อนะ ก็เท่ากับสามข้อแรกของศีลห้าแล้วก็กินสัมมาวาจาก็คือข้อโกหกก็กินไปหนึ่งก็เท่ากับศีลห้ามาสี่ละ เท่ากับศีลห้าหายไปหนึ่งคือข้อสุรา แต่มีคุณธรรมสามอย่างขึ้นมาแทน คือไม่พูดยุยงให้เขาแตกกัน ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ นะ คำหยาบกับเพ้อเจ้อเนี่ยไม่ต้องกินเหล้าก็พูดไหม พูดนะ ยังไม่ต้องกินเหล้าหรอกโยมยังพูดเลยจริงไหม แล้วกินเหล้าจะเหลือไหม ดูท่าจะไม่เหลือ นะ เพราะนั้นการเพิ่มคุณธรรมข้อนี้แล้วตัดข้อสุราเนี่ย ช่วยได้ไม่ใช่ง่ายนะยากกว่าเลยนะ ยากกว่า <laughs> แต่ไม่ใช่ว่ากินเหล้าดีกว่านะ เดี๋ยวไปบัญญัติเพิ่มอีกนั่นเนี่ย <laughs> แต่จะให้ดูว่าผู้เจ้าเมื่อดึงอะไรออกแล้วเนี่ยหยิบอะไรใส่มาทดแทนเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ง่ายนะไม่ใช่ง่าย นะเป็นระเบียบแห่งถ้อยคำ วันนี้ที่อยากจะให้เห็น พระสูตรที่เป็นบาลีและความเชื่อมโยงกันนะในหลายๆแบบก็ได้ให้เราเข้าใจพอสมควรนะ